เรียบร้อย มาแล้วมาแล้วครับทุกคนครับ ตำรวจจราจรกลางสน.วิภาวดีจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วด้วยความสุภาพครับห้าแยกลาดพร้าว ยืนดักเต็มระบบครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่30พฤศจิกายน2568เวลา 14:51 น.ครับดูสิครับท่านผู้ชมโอ้โหนะครับ ขยันขันแข็งกันสุดๆเลย จุดนี้แยกนี้นะครับ นี่ครับเป็นจุดที่ยุทธศาสตร์เลยนะครับสำหรับจราจรกลางนี่ครับโดนไปครับรถหรูครับนะ จะราคากี่ล้านถ้าเหยียบเส้นทึบนะครับเขาก็ออกใบสั่งอันนี้ก็ต้องน่าชื่นชมนะครับนะตำรวจก็ทำตามหน้าที่ หน้าที่ใครหน้าที่มันเนาะ แต่ก็ต้องทำมันเนาะไหนนะไปไหนละ นี่นะครับ นะครับยังหลงเหลืออยู่นะครับ2 คันโดนกันนะครับทั้งวันนะครับยิ่งเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่คนมาใช้ค่อนข้างที่เยอะ พอสมควรนะครับ ก็อย่าลืมครับนะใส่ใจเรื่องกฎจราจร นี่คือสำคัญเลยนะครับอย่าไปปาดอย่าไปฝ่า เครื่องหมายการจราจรเนี่ย หรือ ฝ่าไฟแดงนะครับอย่าทำนะครับนะตรงนี้ตำรวจเขาขยันขันแข็งกันอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ มาหมานบ่ เอาใหม่เอาต่อนะครับนะนี่เลยครับ วิธีการทำงานทำหน้าที่ของจราจรกลาง นี่แหละครับตำรวจของประชาชนนะครับ จนกว่าจะได้ใบสั่งแต่ละใบก็นั่งโอ้โหยืนกันขาแข็งนะครับนะ ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่รีบนะครับรอใหม่ครับนะ รอรถปาดมาใหม่ ดูเหมือนจะอำนวยความสะดวกนะครับแต่จริงๆจ้องนะครับนะ จ้องรถที่ฝ่าเส้นทึบนี่บกจร วิภาวดีครับ ยืนเฝ้ากันอยู่แบบนี้แหละครับท่านผู้ชม เฝ้าจนกว่าจะได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าในแต่ละวันเขาทำอะไรบ้างเนาะ เขาอาจจะมีภารกิจบ้างแล้วก็ยืนดักบ้างเนาะ นายเขาคงจะสั่งมาหรือไม่อันนี้เราไม่ทราบนะครับ